ครับสวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพ้อกลับมาโชว์ไก่อีกคลิปนะครับ เดี๋ยวเว้าไทยเดี๋ยวคลิปนี้เว้าไทยดีกว่านะครับพี่น้องพอดีหลังจากลงคลิปไปก็มีพี่น้องเพิ่นมาติดตามเพิ่มขึ้นนะครับโอ้ยดีใจหลายๆพี่น้องเอ้ยครับเดี๋ยวเว้าไทยลองเบิ่งนะครับเพื่อมันเข้าทาบ่จักครับเราก็จะมาคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาแต่งกิ่งมันสำปะหลังนะครับ แปลงนี้ผมปลูกวันที่ 25 เมษายนนะครับ 63 วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 63 ก็ 20 วันพอดีนะครับ ต้นเขาสมบูรณ์นะครับ แต่งได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไว้อายุเยอะกว่านี้ ถ้าเกิดเราเอาไว้สักเดือนหนึ่งหรือว่าเดือนครึ่งมาแต่งเนี่ย มันจะมีอาการที่เขาเรียกว่าเสียดายเกิดขึ้นนะครับ เสียดายกิ่งมันนะฮะ เพราะว่ามันจะโตกว่านี้แล้วอย่าง <laughs> โอ้ยพี่น้องเว้าเล่าคือเก่าดีกว่านะครับ ครับ ถ้าเกิดเอาไว้ <coughs> ดนกว่านี้มันก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มันจะเกิดอาการเสียดายกิ่งมันนะครับ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดคลิปนี้กะมาเบิ่งกันนะอ๋อ เป็นหยังคือมาต้องมาแต่งเพราะว่าแต่งบ่ให้กิ่งเข้าลายเกินไปนะครับ เขาจะบ่ได้เอาไปสร้างต้นสร้างใบลายนะครับ อาหารที่มันอยู่ในดินนะครับ เขาก็จะรากเขาก็จะได้กินหลายขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ มันก็แม่นนะครับ แล้วก็บ่ต้องแปลกใจนะครับ พี่น้อง หลังจากที่พี่น้องแต่งออกไปแล้ว อาทิตย์หนึ่งพี่น้องมาเบิ่งโลดครับ มันก็จะเป็นพุ่มคือเก่าแหละครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับผม กะตัวนี้มันมีสองแล้วกะโชคดีไปนะครับก็คือจั่งต้นนี้กะง่ายๆครับเลือกพี่น้อง ถ้าคือจั่งเสียมันง่ายคือมันหักหนีออกเลย หักกิ่งเอากิ่งนี่ออก มันก็จะเหลือคู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมันจะมีต้นหลายๆกิ่งอยู่ เดี๋ยวเราจังมา <coughs> เบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งคือจั่งต้นนี้ก็หักหนีออกครับ หักไปเลยครับ ครับหักให้มันจำไปเลยครับ ถ้าใหญ่กว่านี้เสียดายพี่น้อง พี่น้องอย่าเสียดายครับผม ตัวนี้ก็มีกิ่งเดียวกับคือจั่งเสียมันมี3ครับ จะเอาตัวใดออก เอาตัวนี้ได้พี่น้องครับ ตัวที่มันหน่อยกว่าหมู่ครับผม ส่วนต้นนี้กะ จังเสียกะให้มันเหลือคู่ครับ ก็เอาตัวนี้ออก ครับผม เอาออกให้สุดนะครับ มันจะบ่ได้แตกขึ้นมาใหม่ นะครับ มันบ่มีต้น4กิ่ง5กิ่งเนาะ ตัวนี้ก็เอานี่ฮะ กิ่งนี้ออก แล้วก็นี่ออกครับ มันห่มพี่น้อง มันก็เลย สูงแน่ครับ <coughs> คือจังเสียอะอันนี้ฮะ ประมาณนี้นะครับ เพราะเขาก็จะได้สร้างแค่สองกิ่ง สองงานะครับผม มันก็จะบ่เกิดการแย่งอาหารกัน หลายเกินไปนะครับ ก็บ่ค่อยหลายปานใดของผม หลักๆมันก็มี2อยู่แล้วนะฮะ เบิ่งคือจั่งต้นนี้ครับพี่น้อง พี่น้องก็ เริ่มหนึ่งคือพี่น้องให้เลือก ที่มันอ่อนที่สุดนะครับ ที่มันอ่อน สอง ต้นไหนงอๆงี้ๆงอๆจั่งซั้นก็หักออกไปครับ ถ้าพี่น้องเลือกบ่ได้นะครับ ตัดสินใจบ่ได้ก็ให้เริ่มจาก อันที่มันอ่อนก่อน ครับ ถ้าคือจั่งซี้มันคู่กันบ่ได้ มันเป็นคู่กันบ่ได้ เราก็มา เบิ่งว่าอันไหนมันแข็งที่สุดนะครับ สมบูรณ์กว่ากัน เอ้ย สมบูรณ์ที่สุด เราก็เอาสองอันนั้นไว้ ครับ เนี่ยถ้าแบบต้นนี้ง่ายครับเนี่ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณส่ำนี้แหละครับ มันห่มมันก็เลยอยากสูงแหน่ ครับถ้าคือจั่งพวกอยู่กลางแจ้งก็ยังบ่ทันสูง นะครับ กะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับ ให้แหน่เด้อครับเป็นกำลังใจให้ผมแหน่ ขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ครับผม